ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่ายุคนี้เราจะได้เห็นนักมวยไทย และมวยไทยของเรานั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีสุขสบาย บางคนถึงขั้นเป็นเศรษฐีนะครับ จากการชกมวยไทย และณปัจจุบันนั้นที่น่ายินดีขึ้นไปอีก ก็คือมวยไทยของเราเนี่ยเป็นที่โด่งดังเป็นที่พูดถึงของแฟนมวยจากทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าทุกที่ทุกมุมไหนทั่วโลกทุกประเทศ ถ้าเกิดพูดถึงประเทศไทยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ ถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุดของประเทศไทย และมีผู้คนทั่วโลกรู้จักมากที่สุด นั่นก็คือมวยไทยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันก็ต้องบอกว่ากระแสมวยไทยของเรานั้นก้าวไกลไปทั่วโลกจริงๆ และโดยเฉพาะประเทศในโซนยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิตาลี ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ และอีกหลากหลายประเทศนะครับ ที่ประชาชนของเขาสนใจในการที่จะเรียนมวยไทยมากขึ้น ทั้งยิมต่างๆ ในประเทศเหล่านี้ที่ผุดขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ หรือนักท่องเที่ยวบางคนในประเทศนี้เลือกที่จะเดินทางมาฝึกฝนถึงต้นตำรับถึงประเทศไทย สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศไทยเป็นมูลค่านับแสนล้านบาท และนี่ก็คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุดอีกหนึ่งของประเทศไทย และณปัจจุบันนะครับกับการเกิดขึ้นของศึก ONE Championship ที่ได้ดึงมวยไทยนั้นก้าวเข้าไปหนึ่งในชนิดกีฬาที่จัดทัวร์นาเมนต์แข่งขันในรายการ ONE Championship ทำให้ณปัจจุบันนั้น กระแสมวยไทยยิ่งดังเป็นพลุแตกไปทั่วโลกเลยนะครับ จากการทำการตลาดของ ONE Championship ที่ใส่ทั้งในส่วนของแสงสีและมีกฎกติกาที่ปรับเปลี่ยนทำให้มวยไทยนั้นมีความสนุกตื่นเต้นมากขึ้น จึงเป็นอีกหนึ่งอานิสงส์นะครับที่ส่งผลให้มวยไทยโด่งดังกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับ และก้าวขึ้นมาเป็น sport entertainment ระดับโลกอย่างเต็มภาคภูมิ ต้องยอมรับนะครับว่ามวยไทยของเรานั้นเมื่อก่อนก็เป็นที่รู้จักนะครับ แต่ขาดการพัฒนาขาดการยกระดับให้ขึ้นมาเป็นกีฬา entertain ระดับโลก แต่การเข้ามาของ ONE Championship นะครับเป็นตัวกระตุ้นเป็นตัวเร่งทำให้มวยไทยนั้น มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ และก้าวขึ้นไปอยู่ระดับโลกอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นศึก ONE ลุมพินีที่มีการจัดการแข่งขันทุกสัปดาห์ในวันศุกร์และมียิงสดไปอีก 198 ประเทศทั่วโลกนะครับ และถ่ายทอดไปในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ทาง ONE Championship นั้นก็มีการเผยแพร่มวยไทยของเราเนี่ยให้ผู้ชมจากทั่วโลกได้รับชม จากการเติบโตนี้เองนะครับ ภาครัฐเห็นถึงความสำคัญของมวยไทย และเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีในการที่จะส่งเสริมให้ทางด้านมวยไทยนั้นเข้าไปอยู่ในหัวใจของแฟนมวยทั่วโลกเพิ่มขึ้นนะครับ โดยการจัดโรดโชว์เรียนมวยไทยโดยนักกีฬามวยไทยที่มีชื่อเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัวขาว แสนชัย น้องโอ๋ รถถัง ซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์เล็ก ซึ่งนักมวยเหล่านี้นะครับ ถือเป็นนักมวยแนวหน้าของวงการมวยไทยทั่วโลกที่แฟนมวยทั่วโลกให้การยอมรับและเชื่อถือและมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ซึ่งไม่ว่านักมวยเหล่านี้จะไปเปิดคอร์สสอนที่ประเทศไหนนะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับจากแฟนมวยอย่างล้นหลามแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ ซึ่งทางด้านแอดมินเนี่ยได้เห็นรูปที่ทางด้านเหล่าซูเปอร์สตาร์มวยไทยของเราเนี่ยไปเปิดคอร์สสอนเนี่ย เห็นภาพฝรั่งตาน้ำเข้าที่มาเรียนแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นปลื้มนะครับ และรู้สึกดีใจปลื้มใจมากๆที่เราเกิดเป็นคนไทยและมีมวยไทยนั้นเป็นศิลปะประจำชาติเป็นมรดกโลก ซึ่งรู้สึกตื้นตันจริงๆนะครับ ที่เห็นทางด้านฝรั่งต่างชาตินั้นให้การยอมรับให้การนับถือนักกีฬาและศิลปะของเรา บอกว่าแอดมินตุยตาหลับแล้วนะครับ ที่ในชาตินี้ได้มีโอกาสเห็นมวยไทยของเรานั้นก้าวไกลไปในระดับโลกทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นแฟนมวย โปรโมเตอร์นะครับ ภาครัฐต่างๆเนี่ยต่างเข้ามาให้การสนับสนุนทำให้มวยไทยของเราเนี่ยเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด และล่าสุดนะครับ ภาพที่ทำให้แอดมินขนลุกและเชื่อว่าแฟนมวยได้เห็นภาพนี้เนี่ยก็น่าจะมีอาการเดียวกับทางด้านแอดมิน ก็คือรู้สึกปลื้มใจและตกใจเป็นอย่างมากที่เห็นแฟนมวยนั้นเข้ามาเรียนมวยไทยกันแบบว่าเต็มสนามอินดอร์เลยนะครับ ซึ่งนับแล้วนี่น่าจะร่วมๆพันคนที่เข้ามาเรียน โดยทางด้านน้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยนะครับ ได้เผยภาพที่ตัวเองนั้นไปเป็นวิทยากรนะครับ และเป็นผู้ฝึกสอนให้กับทางด้านแฟนมวยชาวอิตาลีที่สนใจมวยไทยเนี่ยได้เข้ามาโรดโชว์ ได้เข้ามาเรียนมวยไทยพื้นฐาน ซึ่งก็ต้องบอกว่าขนลุกจริงๆกับจำนวนคนที่เข้ามาเรียน จนกระทั่งน้องโอ๋เองนั้นก็รู้สึกเป็นปลื้มนะครับ ที่เห็นมวยไทยของเราเนี่ยได้รับความสนใจจากคนอิตาลีขนาดนี้นะครับ เห็นคนมาเรียนเยอะขนาดนี้แล้วนะครับ เชื่อว่าทางด้านโปรโมเตอร์โปรโมชั่นที่จัดมวยโดยเฉพาะ ONE Championship เนี่ยอาจจะมีโอกาสในการที่จะจัดศึก ONE Championship โดยเฉพาะในส่วนของมวยไทยในทวีปยุโรป ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสหรืออิตาลีนะครับ ประเทศที่ให้ความสนใจชื่นชอบมวยไทยมากๆ และถ้าเกิด ONE Championship มาจัดรายการแข่งขันโดยมีมวยไทยนะครับ เชื่อว่ายังไงเนี่ยแฟนมวยน่าจะให้ความสนใจเข้ามาดูกันเต็ม สนามอย่างแน่นอน ถือว่าตลาดยุโรปนั้นเป็นตลาดที่น่าสนใจ และจะเป็นตลาดที่สร้างกำไรสร้างมูลค่าให้กับ ONE Championship ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลก aek studio ขอขอบคุณครับ